สวัสดีครับท่านที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้พามาดูพี่ทองใสครับลูกชายคนโต ครับมีลูกชายอยู่สามคนนะครับมีพี่ทองใสพี่ฝอยทอง มีน้องทองหยอดนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูใน อี พี เก่าได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ จะพามาดูพี่ทองใสนะครับหลังจากทานข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วว่า แต่ละวันพี่ทองใสเขาทำอะไรบ้างนี่ช่วงเย็นครับ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมาเข้าที่นอนแล้วครับนะครับ เข้าที่นอนแล้วก็ทำความสะอาด ทำความสะอาดขนก่อน อันนี้พามาดูพี่ทองใสนะครับเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูพี่ฝอยทองกับน้องทองหยอดนะครับ พี่ทองใสเขาจะเป็นแมวที่ มีเขาเรียกว่ามีลักษณะพิเศษคือจะพูดกันรู้เรื่องนะกับคนนะ กับพ่อกับแม่เนี่ยคุยกันรู้เรื่องสั่งให้ทำอะไรเขาก็ทำ ส่วนน้องฝอยทองกับน้องทองหยอดเนี่ย ก็คือเหมือนแมวทั่วไปนะครับถ้าเข้ามาในบ้านแล้วก็ จะเดินโน่นเดินนี่ไม่ค่อยอยู่นิ่งส่วนพี่ทองใสเขาก็จะอยู่นิ่ง เป็นงี้มาแต่เด็กครับ ตอนนี้ก็เจ็ดขวบกว่าๆแล้วใกล้จะแปดขวบ นะครับ ถ้าเป็นคนก็ห้าสิบหกสิบปีแล้ว นะครับมาเขาก็จะเล่นอย่างนี้สักพักเดี๋ยวก็จะหลับแล้ว ไปเอ้ย พี่ครับ พี่ชายครับ มาทักทาย เอฟ ซี พ่อก่อนเร็ว นี่ เอฟ ซี พี่ทองใสนี่มาหันหน้าทางนี้ นี่ ก็เป็นแมวถือว่าเป็นแมวแก่ละ เจ็ดขวบแล้ว ให้เขาเล่นก่อน ให้เขาทำความสะอาดขนเขาก่อนแล้วสักพักพ่อก็จะกล่อมให้หลับ ไปครับ ไป พี่ครับพี่ชายครับ นอนลูกพ่อเปิดพัดลมให้ ตาตาเริ่มตาเริ่มเบลอแล้ว <laughs> แนบนะเกาเกาค้างให้นะ เกาค้างให้เขาครับพี่ครับ นี่ครับพี่ครับพี่ชายครับนอนนะลูก ได้เวลานอนแล้ว ได้เวลานอนแล้วแสดงว่าวันนี้ไม่ได้นอนกลางวันนะ ทุกวันนี้เขาก็จะต้องขึ้นตักพ่อก่อน ขึ้นตักพ่อก็ต้องเล่นจนกว่าเขาจะหลับแล้วก็อุ้มมานอนนี่ วันนี้ขึ้นนี่ง่ายๆเลยทุกวันไม่ค่อยขึ้นแล้ว ทุกวันจะต้องขึ้นตักพ่อก่อน ขึ้นมาแล้ บ พี่ครับพี่ครับสวัสดีครับนอนได้ไหมเนี่ยนอนเองได้ยังเนี่ยหรือต้องหรือต้องกล่อมก่อนวันเนี้ย <laughs> ได้ยินเสียงจิ้งจก เฮ้ยวันนี้มีมดปีกเยอะ นั่นนะครับ เดี๋ยวพ่อปิดประตูก่อน มดปีกเขานี่ครับ เขาจะเป็นแมวที่แบบ เหมือนนิสัยเหมือนคนนะครับเขาจะรู้เรื่องพูดรู้เรื่อง ถ้าเรียกเขาก็รู้ว่าเรียก บอกให้มานี่บอกให้ไปโน่นเขาก็ไปครับ เขาชอบไปนอนตรงที่ลูกหมามันอยู่แล้วก็มีหมัด เดี๋ยวพ่อดูเห็บดูหมัดให้ก่อนนะเดี๋ยวดูเห็บดูหมัดให้ก่อนนะครับ ดูเห็บดูหมัดให้พี่ก่อนนะครับนะพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวในตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งหลับดิวันนี้ทำไมง่วงจังอะมาคุยกับพ่อกันดิ ปกติทุกวันเล่นกับพ่อวันนี้ง่วงไง วันนี้ง่วงไงยังไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี เลยยังไม่ได้ทักทายพี่ๆป้าๆลุงๆเลย นี่ขออนุญาต เอฟ ซี นะครับ พามา ดูพี่ทองใสนะครับทำหมันแล้วครับทำหมันทุกตัวแล้ว ฉีดยาทุกปีนะครับเป็นวัคซีนรวมนะครับ วัคซีนรวมนี่ก็เข็มละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ คุณหมอเขาจะมาฉีดให้ที่บ้านเลย ว่าเราไม่มีเวลา พาเข้าไปนอนตรงนี้ หนูยาวลูกหนูตัวยาวนอนให้มันพอดีแต่เออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเอาเอาหัวมาใส่ตรงนี้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เขาซื้อให้ที่นอนเขาครับ ที่นอนพี่ทองใสแม่เขาซื้อให้ ตัวยาวไม่ไม่เต็มจอเลยครับ <laughs> นี่ทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับนี่นอนแล้ว ไม่ได้คุยกันเลย <laughs> มาเนี่ยเนี่ยพ่อดูหมัดที่มันมีหมัดเปล่า ไม่มีหมัดหรือเปล่าวะ มันมีหมัดหรือเปล่าวะ เนี่ยท่านอนที่เขาชอบที่สุดคือท่านี้นะครับเนี่ยท่านี้ <laughs> นอนเปิดเผยมากเลย พี่ทองสาย ให้อายคุณป้าคุณลุงไงลูก หลับแล้ว <laughs> ใช่ครับ พอหลับแล้วพ่อก็จะเข้าที่นอนได้แล้วครับพ่อก็จะเข้าห้องได้แล้ว ต้องกล่อมเขาเนี่ยต้องให้หลับคามือเลย บางวันก็ต้องหลับคาตักครับวันไหนที่เขา ที่เขาไม่ค่อยจะนอนเขาถ้าเขาไม่ง่วงมากก็ต้องเอามาอุ้ม อุ้มมามาเล่นที่ตักมานอนให้เขาหลับแล้วค่อยอุ้มใส่ที่นอนเขา เหมือนลูกเหมือนเด็กน้อยครับ เหมือนเราเลี้ยงลูกเลย นี่ครับ แต่ผมก็ไม่มีลูกหรอกแต่ก็เคยเลี้ยงหลาน นี่ครับ ตอนนี้ สองทุ่มโอ้มันสองทุ่มกว่าแล้วนี่พี่ทองใส สองทุ่มกว่าแล้ว พอเขานอนแล้วทีนี้เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะเข้าห้องนอน พอสักประมาณสัก สักประมาณตีหนึ่งตีสองบางทีก็ตีหนึ่งบางทีก็หกทุ่มกว่าเขาก็จะไปเรียกครับ เขาจะไปเรียก หน้าประตูเลยหน้าประตูห้องพ่อกับแม่นอน ไปเรียก เพราะว่าเขาปวดฉี่ พี่พี่ทองใสปวดฉี่ครับ พอพี่ทองใส ไปเรียกพ่อก็ต้องมาเปิดเปิดประตูบ้านให้ให้เขาออก พอเขาออกมา สักพักเขาไปขี้ไปเยี่ยวไปฉี่ แล้วก็ มาเรียกหน้าต่างมาเรียกที่หน้าต่างพ่อครับหน้าต่างห้องนอน อ้าวอ้าวเสียงเขาจะใหญ่ๆพี่ทองใสเงาเงา ถ้า เอฟ ซี อยากฟังเสียงพี่ทองใสก็ไปดู อี พี อี พี ที่เขากินข้าวที่ผมเอาข้าวให้เขากิน อืมเจอเจอหมัดหนึ่งตัวครับ ไม่ได้เลยจับได้ เสียงเขาจะเสียงใหญ่ๆแล้วเงาเงาพี่ทองใสนะ ตอนที่เขาไม่สบายอ่ะ พาไปหาหมอเนี่ย แค่จอดรถข้างคลินิกหมอเขาก็รู้เลยว่าพี่ทองใสมาแล้วเนี่ยเสียงเงาเงา ให้เกาถ้าเขาไม่นอนก็เกาคาง เกาคางนะครับเกาคาง เกาคางแล้วก็เกาท้องเขาชอบให้เล่นอย่างนี้นี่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  นี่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  นี่ครับนี่นะครับทำอย่างเงี้ยครับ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 ตึ้ม ครับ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 ตึ้มนี่เล่นแต่นี่เขาหลับแล้วครับ เขาหลับแล้ว ตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ง่วงครับจะพา เอฟ ซี มาดูว่า ทำยังไงเขาถึงจะหลับได้แต่วันนี้แสดงว่าไม่ได้นอนกลางวันไม่รู้ วันนี้พี่ไม่ได้นอนกลางวันแน่เลยพ่อว่าหรอก สายยังไม่ได้คุยกับพ่อเลย พ่อยังไม่ได้เล่นกับพี่เลยลูก นอนแล้ว เดี๋ยวแม่มาแม่ก็จะมาเอ้าทองใสทำไมนอนไวจังวะ ทีก็เล่านิทานให้เขาฟังครับ แมวเขาก็เหมือนคนนะครับเขารับเขารับรู้สิ่งที่เราคุยกับเขาครับ เขารับรู้ถ้า เดี๋ยววันหลัง นะครับจะพา มาเล่าว่า พฤติกรรมของแมวเขาเป็นยังไงนะครับเรามีเรามีวิธีคุยวิธีพูดกับเขายังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ใช่เห็บหมัดไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เขาเป็นจ่าฝูงครับเพราะฉะนั้นดูแผลเขาก็จะมีเยอะเวลาแมวอื่นมาเขาก็จะต้องสู้ก่อน เป็นพี่ใหญ่ของบ้าน เขามีน้องสองคนนะมีน้องชื่อว่าน้องฝอยทองกับ กับน้องทองหยอด น้องทองหยอดนะชอบไปจับ ไปจับโน่นจับนี่เอ้าทำไมทำหน้างั้นเลือลาขึ้นอย่างนั้นน่ะได้ยินเสียงแม่ไง ฮะ เออนอนหลับอยู่ดีๆได้ยินเสียงแม่ครับ เขาได้ยินเสียงแม่เขา เออเออหูหูผึ่งเลยเห็นไหมครับ หลับหลับอยู่พอถ้าแม่เขย่าถุงนะเขาจะวิ่งเลยนะ เขาเคยได้กินปลาฟิชโชแม่เขาเอาจะเอาให้กินไม่ต้องแล้วแม่ลูกเขาหลับแล้วไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้วเด้อไม่ต้องเรียกแล้ว นอนแล้ววันนี้ไม่ได้นอนกลางวันไงไม่รู้ นะครับอันนี้พา เอฟ ซี มาดูพี่ทองใสนอนดูดูดูนั่นดูท่าเขา ดูท่าเขานั่งนั่งมองกล้องมองกล้อง หลับได้ลูกพ่อจะได้เข้านอนแล้วพรุ่งนี้พ่อก็ต้องไปทำงานแต่เช้าแล้ว เนาะ เดี๋ยวสักพักตีหนึ่งตีสองก็ไปปลุกพ่ออยู่หน้าห้องหน้าประตูห้องนอน ตื่นให้พ่อเปิด ปวดขี้ปวดเยี่ยว บ้านเราพื้นที่เยอะ เป็นเลี้ยงแบบเปิดเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ที่อึที่ถ่ายเขา เราไม่เห็นหรอกว่าเขา ขี้ตรงไหนอะไรยังไง เพราะว่าที่มันเยอะ แต่เวลาเขาจับอะไรได้เขาจะเอามากินในครัวนะ เขาจะเอามาโชว์มากินให้เราเห็น แสดงว่าเขามีความสามารถเขาเอามาอ้างนะครับมาอวด มาอวดพ่อกับแม่ว่าหนูจับได้อะไรเงี้ย ไอ้น้องทองหยอดเนี่ยกระต่ายเขาเลยเคยจับได้นะครับเคยจับกระต่ายได้บอกโอ้ไม่น่าเชื่อ แมวตัวน้อยๆจับกระต่ายตัวใหญ่กว่าเขาอีก บ้านผมมันที่เยอะแล้วก็มัน มี ทุ่งนามีอะไรลงไปข้างล่างครับ มีป่ามั่ง เดี๋ยวพ่อจะเข้านอนแล้วเด้อลูก เนาะเดี๋ยววันหลังพามา คุยใหม่วันหลังวันนี้ไม่ได้คุยให้ เอฟ ซี ดูเลยว่าทองใสเวลาเขาคุยกับพ่อเขาคุยยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ตอนเช้าครับ เล่าต่อนะพอเขา พอเขาออกไปแล้วพ่อก็เปิดแล้วเขามาเขาเข้ามานอนอีกพ่อก็มาเปิดประตูให้เขาเข้า นี้ก็ ตีห้าตีห้าหกโมง ไปปลุกเรียกไปนั่งคุยพ่อก็กินกาแฟเขาก็นั่งตัก นั่งตักแล้วก็แหงนแหงนหน้ามองพ่อแล้วก็คุย คุยเวลาถ้าพ่อไม่คุยเขาก็เขาก็บอกให้คุย แมวเขาจะรับรู้เวลาเราคุยเสียงโทนเสียงเขาจะรู้เสียงเรา ถ้าเราถ้าเราเสียงเสียงโทนประมาณไหนเขาก็จะคุยกับเราประมาณนั้น ถ้าเราลองกระซิบทางซ้ายเบาๆเงี้ยเราก็จะเออเขาก็จะเบาๆเงี้ยนะอันนี้อันนี้เรื่องจริงของทองใสนะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแมวท่านอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนาะ นะครับถ้าเราโทนเสียงดังคุยกับเขาเขาก็จะคุยดังกับเรา นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ เราเลี้ยงเราก็รักเหมือนลูกเลยครับ เรียกรักผูกพันเขา การที่เรามีแมวนี่มันทำให้เรา อ่า หมอ หมอ เขาบอกว่า รักษาอาการคลายเครียด รักษาอาการเป็นโรคซึมเศร้าได้ เพราะว่าแมวนี่เขา เขาจะดูแล เขาจะอ้อน เขาจะเอาอกเอาใจเจ้านายดี เจ้าของ เขาจะยอม ยอมทุกอย่างแมวอะ ถ้าเจ้าของทำอะไรเขายอมหมด จะตีจะอะไรเขาเขาก็ยอม โอ้ เห็บมัด เห็บมัด นี่ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ที่ดูจนจบนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่อง อธิภัทร นนทะภาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ขอให้ทุกท่าน นะครับ มีสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจดีนะครับ ร่ำร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ จะ ให้ดูนะครับ ครับผม ครับ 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 เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ทองใสหลับแล้วครับ เมื่อก่อนทองใสเขาหล่อคนนี้มากนะ แต่ทีนี้เขา ไม่สบายบ่อย เพราะว่าเขาโดนแมว แมวอื่นกัด หน้าตาก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็โดนมด ส้มกัดเต็มตัวเลย ครับ สวัสดีครับ นอนหลับฝันดี พี่ทองใสพานอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดี